วันนี้จะเข้าเมืองนะครับจะปั่นถนนใหญ่ จะเข้าไปปั่นรอบคูเมืองเชียงใหม่จะไป ถ่ายรูปตามวัดต่างๆแล้วก็ ตรงประตูเมืองต่างๆรอบคูเมืองนะครับเดี๋ยววันนี้ต้องปั่นถนนใหญ่นะครับ วันนี้ไปกับ ทัวริงนะครับ ออกเดินทาง เกือบเกือบหกโมงครับวันนี้ตีห้ากว่าๆนิดนึงตีห้าสี่สิบกว่านาที ฮะ หนทางอีกยาวไกล Let's go อันนี้คือเส้นทางที่ปั่นวันนี้นะครับ เป็นถนนใหญ่นะครับเข้าเมือง ออกเช้านะครับรถยังไม่เยอะนะครับค่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เช้ารถยังไม่เยอะนี่เป็นถนนหลักอันนี้เป็นถนนหลักนะครับเส้น เชียงใหม่เชียงรายนะครับ อันนี้จะเป็นขาย้อนกลับเข้าเมืองนะครับ ถ้าย้อนปัดกลับไปด้านหลังผมนี่คือจะไปเชียงรายนะครับ ค่อยๆปั่นไปนะครับถนนใหญ่วันนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวนี้เราจะเข้าเมืองกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือ Horizon นะครับเพื่อนๆ อันที่ผมบอกเมื่อวานว่าที่นี่เขาจะปล่อยบอลลูนนะครับ อ่านะครับเพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้กำลังอัดอัดลมอยู่อัดไฟอยู่นะครับอัดแก๊สอยู่ บอลลูนกำลังจะโป่งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะรอดูสักครู่นะครับ รอดูตอนที่บอลลูนขึ้นนะครับ เอาครับบอลลูนเริ่มจะ ลอยขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มจะทรงตัวขึ้นมาแล้วนะฮะ อันนี้อยู่ห่างจากบ้านที่ หมู่บ้านริมทานหมู่บ้านสวนริมทานอยู่สักประมาณสักไม่ถึงกิโลนะครับ ครับตั้งขึ้นมาแล้วนะครับ สังเกตได้นะครับช่วงนี้ บอลลูน จะขึ้นทุกวันเลยนะครับมีรอบขึ้นทุกวันเลยแต่โดยปกติแล้วนะฮะ มันจะขึ้นอาทิตย์อาทิตย์ละครั้ง แสดงว่าช่วงนี้การท่องเที่ยวที่นี่เริ่มเริ่มจะค่อยๆกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับสังเกตได้นะครับจากบอลลูน บอลลูนขึ้นทุกวันเลยนะครับช่วงนี้มีทุกเช้าเลยผมสังเกตในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานี้บอลลูนจะขึ้นทุกวันเลยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้บอลลูนก็เริ่มขยับขึ้นแล้วครับเริ่มขยับลอยขึ้นเรื่อยๆแล้ว วันนี้วันอังคารนะครับ วันที่ยี่สิบสอง เช้านี้ที่ดอยสะเก็ดนะครับนะ Horizon Village นะครับ เป็นบริษัท ปล่อยบอลลูนนะครับเนี่ยขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นไปแล้ว นะ เดี๋ยวก็จะมีผู้โดยสารแค่ คนเดียว กัปตันที่ขับบอลลูนจะเป็นฝรั่งนะครับ ไปแล้วนะครับลอยไปแล้ว ลอยไปแล้ว วันนี้ทิศทางลมไม่รู้ไปทางไหนนะครับ แต่ข้างล่างลมค่อนข้างจะแรงนะครับวันนี้ อ่าบอลลูนไปแล้วครับโอเคเราก็ไปกันต่อครับตอนนี้ผมก็มาถึงแยกแรกแล้วนะครับ
เอาละครับ
ทางแยกไปอำเภอแม่ริมนะครับ เลี้ยวขวาไปแม่ริมเลี้ยวซ้ายไปลำปางตรงไปก็จะเข้าเชียงใหม่นะครับ แต่เดี๋ยวผมต้องขึ้นสะพานนะครับเดี๋ยวก็ต้อง เลาะรอบไป หาทางข้ามทางแยกตรงนี้นะครับ นี่คือแยกแม่ริมนะครับแยกอำเภอแม่ริม ตอนนี้ก็มาถึงอีกแยกนะครับ อันนี้เป็นแยกอะไรสักอย่างผมจำชื่อแยกไม่ได้แยกอะไรสะอาดสะอาดไม่รู้ เอ่อ ถ้าเลี้ยวขวานะครับก็จะไปแม่ริมไปสันทรายนะครับ ตรงไปก็จะเข้าเมืองเชียงใหม่นะครับตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะฮะใกล้จะถึงเขต แต่ตัวเมืองเชียงใหม่แล้วนะครับอีกประมาณแยกสองแยกนะครับ โอเคครับไปกันต่อ อันนี้ก็จะเป็น ทางแยกสุดท้ายแล้วครับที่จะเข้าเมือง อ่าเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะไปลำปางนะครับเลี้ยวขวาก็จะไปดอยสุเทพนะครับมันเป็น วงแหวนนะครับทางถนนวงแหวนอันนี้น่าจะเป็นรอบในนะครับรอบนอกผมน่าจะขับผ่านมาแล้วเมื่อกี้ ฮะตรงนี้จะเป็นแยก สังเกตง่ายๆครับเป็นแยกเซ็นทรัลเฟสนะครับข้างหลังข้างด้านฝั่งนู้นนะครับจะเป็นเซ็นทรัลเฟสติวัล สาขาเชียงใหม่นะครับ เนี่ยถ้าตรงไปเราก็จะเข้าไปในถนนแก้วนวรัตน์นะครับแล้วก็จะ ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะถึงข้ามแม่น้ำปิงแล้วก็จะ เข้าตรงคูเมืองนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะครับ อันนี้ ชื่อสะพานอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมกำลังเดินนะครับจักรยานจอดไว้ที่ตีนสะพานนะครับ นี่นะครับแม่น้ำปิง ครับ นี่ก็จะมีโรงแรมสูงๆอยู่โรงแรมหนึ่ง เดินไปดูตรงกลางสะพานหน่อย ฝั่งนี้นะครับ อ่าตอนนี้อยู่ที่เอ่อ ร้านโจ๊กนะครับหน้า เชียงใหม่เมริเดียนหน้าโรงแรมเชียงใหม่เมริเดียนนะครับเป็นร้านโจ๊กไนท์บาซ่าเจ้าเก่าลองชิมดูนะครับหิวพอดีเลย เดี๋ยวก็อีกไม่นานนะครับอีกสักประมาณ เอ่อไม่ถึงกิโลนะครับก็จะเข้าเขตคูเมืองแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ขอ แวะกินโจ๊กก่อน ไม่ไหวแล้วหิว โอเค นี่นะครับโจ๊กที่สั่งมา โอเคนะครับมีมีกรอบด้วย หน้าตาดีนะครับน่าทาน โอเคครับ เดี๋ยวมาทานโจ๊กกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปต่อ ตอนนี้ก็เข้าในเขตคูเมืองแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับอันนี้ตรง ตรงมุมตรงนี้ก็คือเอ่อแจ่งกะต่ำ นะฮะเป็นเป็นแจ่งกะต่ำนะครับเป็นมุม อ่าเป็นมุมของคูเมืองด้านหนึ่งนะครับที่ผมผ่านปั่นผ่านเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราก็จะปั่นเลาะนะครับทางนี้ครับมันจะเป็นรอบคูเมืองเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ปั่นไปรอบๆนะครับ เดี๋ยวดูว่าเราจะเจอประตูไหนก่อนนะครับแล้วก็เราจะแวะไปตรง ประตูนั้นๆนะ อันนี้นะครับ ประตูที่ผ่านประตูแรกนะครับที่ผมผ่านมาประตูแรก เอ่อ เขาเรียกว่า ประตูแสนปุ่ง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 นี่นะจะเป็นคันคลองคูเมืองนะครับ อันนี้นะครับเป็นแนวกำแพงเมืองเชียงใหม่นะครับ ประตู นะฮะเพื่อนๆ ประตูแสนปุง นะครับ อันนี้จะเป็นคูเมืองอีกฝั่งหนึ่ง เมืองที่นี่เขาสะอาดนะครับผมยังไม่เห็นขยะเลยนะครับ บ้านเราน่าจะทำให้ได้อย่างนี้มั่งนะครับแต่ว่าที่บ้านเราที่หาดชลาทัศน์ก็โอเคนะครับสวยงามมากไม่มีขยะเหมือนกัน ฝากตัวเมืองหาดใหญ่นะครับในหาดใหญ่ น่าจะเน้นเรื่องความสะอาดให้มากกว่านี้นะครับ ไม่ได้บูลลี่ใครนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงอีกประตูนึงแล้วนะครับประตูเชียงใหม่นะครับข้างหลัง เขียนว่าประตูเชียงใหม่นะครับ อันนี้รอบๆนะครับ ตอนนี้ก็ รถลาก็ยังเยอะอยู่นะครับเพราะยังเป็นในช่วงเช้าอยู่ คนก็ยังเดินทางไปทำงาน เดี๋ยวสายๆหน่อยก็น่าจะสงบลงกว่านี้นะครับ อันนี้ประตูเชียงใหม่นะครับ นี่นะครับประตูเชียงใหม่ นะฮะอันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับเป็น เป็นคูเมือง นะฮะ ตรงนี้จะมีต้นไทร ต้นไทรใหญ่มากครับ โอ้ อายุน่าจะหลายปี เดี๋ยวไปต่อกันครับ ตอนนี้นะครับ มาถึงประตูท่าแพแล้วนะครับ ข้างหลังนะครับ ประตูท่าแพนะครับ อ่า ประตูท่าแพนี้ถือเป็นประตูใหญ่ของประตูเมืองเชียงใหม่นะครับ เมื่อก่อน จะใช้เป็นสถานที่ขนถ่ายสินค้านะครับ เมื่อก่อนเดินทางกันทางน้ำนะครับ ทางเรือ ประตูนี้จึงได้ชื่อว่าเป็นประตูท่าแพนะครับ ที่ประตูท่าแพเนี่ยนักท่องเที่ยวนิยมจะมา ถ่ายรูปกับนกพิราบ นกพิราบจะเยอะ คือประมาณว่า มาเดินให้อาหารนกให้นกมารวมกลุ่มก่อนแล้วก็เดินเข้าไป แล้วก็ทำให้นกมันบินแตกฮือกันขึ้นมาแล้วก็ถ่ายเป็นช็อต slow motion หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้ว <laughs> ทางเทศบาลก็พยายามที่จะกำจัดนกพิราบพวกนี้อยู่นะครับ แต่นักท่องเที่ยวก็ พยายามที่จะดึงมันมารวมตัวกันนะครับ ว่านกพิราบพวกนี้นะครับ ขี้มันจะจะเป็นกรดนะครับ มันไปอยู่ตรงไหนแล้วถ้ามันขี้ใส่แล้วมันก็จะ ทำลายสิ่งก่อสร้างนะที่ตรงนั้นนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆบรรยากาศประตูท่าแพ อ่ามีจักรยานนะครับ ขี่มา ครับกำแพงนี้ได้รับการบูรณะแล้วนะครับ เป็นแนวยาวไปสองฝั่งตรงนู้นนะครับ ยาวไป แล้วก็ฝั่งทางนี้นะครับ ก็เป็นลานโบสถ์ ประตูด้านนี้ก็ได้มีการเก็บรักษาประตูไม้ครับ ที่เป็นประตูเก่าดั้งเดิมนะครับดูนะฮะลักษณะ มีล้อเลื่อนอยู่ข้างล่างนะครับเป็นประตูไม้นะฮะเห็นนะครับ นี่ดูเสานะครับ เสาใหญ่มาก นะครับนี่ก็จะเป็นกำแพงอีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็นคูเมืองนะครับอยู่ฝั่งโน้นไกลๆ มันจะมีประตูใหญ่อีกประตูนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันประตูช้างเผือกนะครับ นี้เราอยู่ที่ประตูท่าแพนะครับผม ครับเพื่อนๆครับรอบๆประตูเมืองเชียงใหม่นะครับมันจะมีวัดนะครับเยอะมาก อันนี้คือวัดดอกคำนะครับ อ่าวัดดอกคำเป็นหนึ่งในวัดที่อยู่รอบๆประตูเมืองนะครับ อันนี้นะฮะ สังเกตได้นะครับ พื้นที่วัดจะนิดเดียวน้อยจริงๆ จะมีอาคารที่เป็นน่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นพระอุโบสถหลังหนึ่งแล้วก็จะเป็น วิหารอีกหลังหนึ่ง แค่นั้นเองนะครับ โดยที่ข้างๆวัดเนี่ยฮะก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นอาคาร เกสต์เฮาส์เป็นที่พักเป็นบ้านเรือนนะครับเป็นร้านค้า นะฮะทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็ไม่เข้าใจนะครับ วัดจริงๆแล้วในสมัยก่อนน่าจะ พื้นที่น่าจะเยอะกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้เหลือแค่นี้นะครับ นิดเดียว อันนี้คือวัดดอกคำนะครับ อยู่ใกล้ๆกับประตูท่าแพนะครับ นิดเดียวเองห่างจากประตูท่าแพมาประมาณสัก ร้อยเมตร ครับผม ปั่นมาแล้วถ้ามาเจออย่างนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะฮะ อ่า แสดงว่าเรา ก็มาถึงอีกมุมหนึ่งของคูเมืองแล้วนะครับ อันนี้เป็นมุมที่สองนะครับ เมื่อกี้ผมผ่านมามุมหนึ่งแล้วแจ่งอะไรสักอย่าง จำไม่ได้แล้ว อันนี้ก็จะเป็น แจ่งสีภูมินะครับ นี่นะฮะป้าย แจ่งสีภูมินะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งของคูเมืองเชียงใหม่นะครับ จะมีศาลหลักเมืองอยู่ตรงนี้ครับ แจ่งสีภูมิเขาจะเขียนว่าศาลหลักเมืองแจ่งสีภูมินะครับ อ่าครับ ได้สองมุมแล้วครับ มุมที่สองแล้ว เหลือขาดอีกสองมุมนะครับ ไปกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงอีกประตูหนึ่งแล้วครับ ก็เป็นประตูใหญ่ประตูหนึ่งนะครับ ด้านหลังผมนี่คือ อ่าประตูช้างเผือกนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น รอบๆนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องให้เพื่อนๆดูก่อน นะครับ นี่นะครับ นี่คือประตูช้างเผือกนะครับ นี่คือฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นคูเมืองอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่จะเป็นรอบๆรอบๆคูเมืองส่วนใหญ่ก็จะเป็น อาคารพาณิชย์นะครับ แล้วก็พวกที่พัก โรงแรมต่างๆ ครับอันนี้ก็ ก็จะเป็นคูเมือง ตอนนี้ก็แปดนาฬิกากว่าๆนะครับ อากาศเริ่มจะค่อนข้างร้อนนิดนึง ครับ ช่วงนี้ก็รถลาก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหนึ่งนักเรียนก็เริ่มเข้าโรงเรียนกันหมดแล้ว คนผู้คนก็เริ่มเข้าที่ทำงานกันหมดแล้วนะครับ ก็การจราจรก็จะเบาบางลงนิดนึง ไม่เหมือนตอนเมื่อช่วงเช้านะครับ รถเยอะมาก เอาละครับ ไปต่อนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ รอบๆคูเมืองก็จะมี วัดเยอะมากนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับ อันนี้คือ วัดควรค่าม้า นะ นี่นะครับ นี่คือวัดควรค่าม้านะครับ ควร ควรนี่มาจากคำว่าสมควรนะครับ แล้วก็ค่านี่ไม่ใช่ค่าค่าให้ตายนะครับ เป็นคุณค่า วัดควรค่าม้า ก็จะอยู่รอบคูเมืองนะครับ ตรงข้ามข้างหน้าก็จะเป็นคูเมืองนะฮะ เลยประตูช้างเผือกมานิดนึงไม่เยอะ นี่นะครับ อ่านี่ครับก็จะเขียนอย่างนี้นะครับ วัดควนท่าม้าอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีรูปปั้นม้านะครับ หน้าวัด ก็เนี่ย ยาวไปนู่นเลย นะฮะวัดควนท่าม้านะครับ ครับ ถัดมาจากวัดควนท่าม้าเมื่อกี้นะครับ สักประมาณ อ่า ห้าสิบเมตรนะครับไม่ถึงร้อยเมตร ก็จะถึงอีกวัดหนึ่งครับวันนี้วันนี้สวยงามนะครับ อาคารสวยงามมาก เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ โน่นนะครับเรายังเห็นม้าอยู่เลยนะครับของวัดควนท่าม้าตรงนู้นนะครับ อ่ะ นี้นะครับ วันนี้ทำอลังการมากนะครับตัวอาคารนะครับ นี้จะทางขึ้นพระอุโบสถนะครับ นะฮะ โอ้ อลังการครับ นี่คือวัด วัดราชมนเทียนนะครับ ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่อยู่รอบคูเมืองนะครับ นี่นะครับป้าย วัดราชมนเทียน ตอนนี้ก็มาอยู่อีกวัดหนึ่งนะครับเป็นวัดที่น่าสนใจมากๆเหมือนกันนะครับวันนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะครับ คือวัดโลกโมลีนะฮะอยู่อยู่จริงๆแล้วอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับวัดอ่าราชมนเทียนเมื่อกี้เลยนะครับเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดู นี่นะครับวัดราชมนเทียนเมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ทีนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดโลกโมลีนะครับ ย้อนแสงนิดนึง นะฮะ นี่นะครับป้ายวัดโลกโมลี วัดโลกโมลีนี้เมื่อก่อน รู้สึกว่าจะเป็นวัดวัดมันค่อนข้างจะร้างนะครับแล้วก็ มาได้รับการบูรณะใหม่นะครับ วัดนี้นะจะเป็นวัดเก่าวัดโบราณนะครับเพราะว่าดูข้างในนะครับ จะมีอาคาร ตัวอาคารอุโบสถเป็นอาคารไม้นะครับสวยมาก ครับมันย้อนแสง มาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็น อุโบสถนะครับ อ่า นะฮะ ข้างในจะมีพระพุทธรูปนะครับสีทองผ่องอำไพเลยนะครับสวยงามมาก ตัวอาคารนะครับ ฮะ เป็นอาคารไม้นะครับอันนี้นะครับ วัดโลกโมลีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูฮะประตูทางเข้าอุโบสถ ไปดูด้านหลังครับด้านหลังก็จะมี เจดีย์ เป็นเจดีย์โบราณ ข้างในวัดส่วนใหญ่ก็จะมีรถจอดนะครับ จะเป็นรถจากคนที่มาติดต่อ ธุระอะไรข้างนอกบ้างแล้วรถที่มาที่วัดบ้างนะครับ อย่างนี้นะครับจะเป็นเจดีย์ เจดีย์โบราณนะครับ ใหญ่มากนะครับเจดีย์ วัดนี้น่าสนใจนะครับสวยงามนะครับวัดโลกโมลี สามร้อยหกสิบองศานะครับรอบวัด มีเนนงน้อยๆทำกิจกรรมกันอยู่ ครับมาถึงอย่างนี้ก็รู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าเรามาถึงอีกมุมหนึ่งแล้วครับหรือว่าอีกแจ่งหนึ่งแล้วครับ ตรงนี้ เอ่อมันอยู่ตรงถนนศรีภูมินะครับเมื่อกี้เราผ่านแจ่งศรีภูมิมาแล้วนี่ อันนี้แจ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเรียกแจ่งอะไร เพราะหาป้ายไม่เจอแต่จะมี ศาลอยู่นะครับเขาเรียกว่าศาลเจ้าพ่อคำแดง ไม่แน่อาจจะเป็นแจ่งคำแดงก็ได้นะครับอันนี้ผมเดาเอา นะแจ่งนี้จะอยู่ตรง โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่รามนะครับ จะเป็นมุมตรงนี้พอดี นะครับมาแจ่งที่สามแล้วนะครับมุมที่สามแล้วได้สามมุมแล้วนะครับ เหลืออีกแจ่งเดียวมุมเดียวนะครับไปกันไปกันยาวๆยาวๆไปวันนี้ครับผม ครับ ตอนนี้ก็มาถึงอีกประตูหนึ่งแล้วนะครับ เป็นประตูสวนดอกนะครับ นะครับเป็นประตูสวนดอกนะครับตรงนี้นะครับ อยู่ตรงข้าม คณะเทคนิคการแพทย์ของมชนะครับ ฝั่งตรงข้ามฝั่งโน้นก็จะเป็นมชนะครับกลับกล้องให้ดู นะฮะนี่ครับคณะเทคนิคการแพทย์ของมชนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นเขตของมชนะครับ อ่านี้นะครับ ประตูสวนดอก ดูมัวแต่ดูประตูไม่ดูรถ เดี๋ยวก็ได้เรื่อง นี่จะย้อนแสงนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอปรับนิดนึงโอเคครับ นี่นะครับนี่คือประตูสวนดอกนะครับ ฝั่งนั้นนะครับ จักรยานผมจอดอยู่ฝั่งโน้น นะฮะ ครับข้างหลังหลังอาคารเทคนิคการแพทย์ก็จะเป็นดอยสุเทพนะครับ จะอยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะมองไม่เห็นตึกจะบังอยู่นะครับ ครับ ประตูสวนดอกนะครับ เกือบแล้วครับ เกือบจะรอบแล้วครับ เราก็มาถึงอีกแจ่งหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแจ่งสุดท้ายแล้วนะครับ ครบสี่แจ่งครบสี่มุมแล้วนะครับ อ้าว แจ่งนี้ไม่มีป้ายนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าชื่อแจ่งอะไรนะครับ เออนะครับ แต่ใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับ มี อ่า รูปแบบของประตูเมือง เอ่อกำแพงเมือง แบบดั้งเดิมอยู่ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ สำหรับแจ่งนี้ อ่า อยู่ตรงข้าม อ่า ใกล้ๆกับโรงพยาบาลสวนปรุงนะครับ อันนู้นจะเป็นโรงพยาบาลสวนปรุงนะครับ อ่า เอาละครับ วันนี้ก็กับภารกิจรอบคูเมืองเชียงใหม่นะครับ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วก็เริ่มจะหิวอีกแล้วนะครับ หมดแรงโจ๊กแล้วนะครับ เมื่อเช้า ผมสังเกตนะครับ เมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับ คนที่มาออกกำลังกายไม่ว่าจะวิ่งหรือปั่นจักรยานนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็น ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นนะครับ คนไทยน้อยมากเลยครับ คงจะมีผมอยู่คนเดียวมึงที่ปั่นจักรยาน มั่วๆอยู่ ส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งต่างชาตินะครับ ที่ออกกำลังกายวิ่งกันรอบคูเมืองครับ โดยเฉพาะฝรั่งผู้ชายนะครับ เสื้อไม่ใส่นะครับ วิ่งคงจะอากาศร้อนนะครับ ผมก็เริ่มร้อนแล้วครับ ตอนนี้ ก็เสร็จภารกิจสำหรับวันนี้นะครับ เพื่อนๆ รอบๆคูเมืองเชียงใหม่ เก็บประตูถ่ายทุกประตูนะครับ มาสุดท้ายที่แจ่งตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าแจ่งอะไรเหมือนกันเพื่อนๆคนไหนรู้นะครับ ว่าชื่อแจ่งอะไร คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ผมไม่ใช่คนที่นี่นะครับ จะไม่รู้ทั้งหมดนะครับ เพิ่งมาศึกษา กันตอนนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆชาวเชียงใหม่ที่ติดตามเพจอยู่นะครับ แนะนำด้วยนะครับว่า แจ่งนี้เขาเรียกว่าแจ่งอะไร เอาละครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะครับ ไปก่อนนะครับ โชคดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม
Hana wale mai no iaʻu. He ao i ʻoe i koʻu manaʻo a e nō hoʻi. ʻŌlelo ana ʻoe i ko ʻike ia iho nō me ʻoe. He ʻaumakua peʻe i ka poli i au luau ia. Kulikuli au iā ʻoe manu kapalulu. Hana.